ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ Auto Elite จะพาทุกท่านมาพบกับหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการยุทธศาสตร์การรบของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ ApocalypseReaper รุ่นใหม่ล่าสุดรถถังสุดล้ำที่ผสมผสานพลังการโจมตี เทคโนโลยีการป้องกันและความเร็วที่น่าทึ่งเข้าด้วยกัน ถ้าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถถังสมัยใหม่ บอกเลยว่าห้ามพลาด ApocalypseReaper ได้รับการออกแบบโดยเน้นการใช้งานในสนามรบยุคใหม่โดยเฉพาะด้วยรูปลักษณ์ที่ดูโหดดุดันโครงสร้างภายนอกของตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตกันกระสุนแบบใหม่ที่มีความทนทานสูงกว่ารุ่นก่อนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเจอกระสุนเจาะเกราะหรือแรงระเบิดจากด้านล่าง ApocalypseReaper ก็ยังสามารถรักษาสภาพและเดินหน้าโจมตีได้อย่างมั่นคง จุดเด่นที่สุดของ ApocalypseReaper ปี สองพันยี่สิบหก คือระบบป้อมปืนอัตโนมัติขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ที่สามารถหมุนได้รอบทิศทางภายในเวลาไม่ถึง สอง วินาทีพร้อมกับระบบบล็อกเป้าหมายแบบ เอ ไอ ที่มีความแม่นยำสูงมากสามารถตรวจจับและติดตามวัตถุเคลื่อนที่ได้ในระยะไกลถึง สี่ กิโลเมตร และไม่เพียงแต่โจมตีเป้าหมายพื้นดินเท่านั้น แต่ยังสามารถรับมือกับโดรนและเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยระบบอาวุธรองประเภทปืนกลเร็วกันขนาด สามสิบ มิลลิเมตร อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สร้างความแตกต่างคือระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวรถถังที่ให้ทัศนวิสัยกับคนประจำรถในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน กล้องความร้อนอินฟราเรดระดับทหาร ทำให้สามารถทำงานในเวลากลางคืน ฝนตกหรือในพื้นที่ที่มีหมอกหนาได้โดยไม่เสียประสิทธิภาพ และแน่นอนทุกภาพสามารถแสดงผลผ่านจอ เอช ยู ดี แบบใหม่ที่ติดตั้งในห้องบังคับการ ApocalypseReaper สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบเกราะปฏิกิริยาเชิงรุก เอ พี เอส ที่สามารถสกัดขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะเข้าปะทะตัวรถได้แบบเรียลไทม์ เมื่อมีการตรวจจับขีปนาวุธหรือจรวด อาร์ พี จี ระบบจะทำการยิงสกัดด้วยอาวุธพิเศษเพื่อทำลายก่อนถึงตัวถัง เพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับลูกเรืออย่างมหาศาล ในเรื่องของขุมพลัง ApocalypseReaper ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลไฟฟ้าขนาด หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง หก วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถถังหนักขนาดนี้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง บนถนนและ หกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ในพื้นที่วิบากนอกจากนี้ยังสามารถเคลื่อนที่ในน้ำตื้นได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะระบบป้องกันน้ำเข้าระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เก้า ระบบควบคุมภายในของ ApocalypseReaper ก็ถือว่าล้ำยุคสุดๆ เพราะทุกอย่างถูกควบคุมผ่านจอสัมผัสและระบบควบคุมด้วยเสียง เอ ไอ สามารถสั่งการการยิงการเคลื่อนที่การเปลี่ยนโหมดการป้องกันได้ทั้งหมดผ่านคำสั่งเสียง รองรับภาษาไทยเต็มระบบเรียกได้ว่าเป็นรถถังที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานของทหารไทยโดยเฉพาะ จำนวนลูกเรือที่ประจำการใน ApocalypseReaper ลดลงจากกลุ่มเดิมเหลือเพียง สาม นายเท่านั้นเพราะระบบอัตโนมัติภายในสามารถทำหน้าที่แทนตำแหน่งเสริมอื่นๆได้ทั้งหมดพลขับพลปืนและผู้ควบคุมระบบยุทธการคือ สาม บุคคลที่ควบคุมรถถังนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ ระบบเชื่อมต่อทางการรบของ Apocalypse Reaper ยังสามารถประสานงานกับ ยู เอ วี และระบบเครือข่ายดิจิทัลของกองทัพ เพื่อสร้างภาพรวมทางยุทธศาสตร์แบบเรียลไทม์บนแผนที่ดิจิทัล พร้อมกับระบบรบไซเบอร์ในตัวที่สามารถแฮกระบบสื่อสารของศัตรูได้แบบชั่วคราว ทำให้เพิ่มความได้เปรียบในสนามรบมากขึ้นไปอีกขั้น เมื่อพูดถึงการผลิต ApocalypseReaper ปี สองพันยี่สิบหก ถูกประกอบขึ้นที่โรงงานในประเทศไทยโดยทีมวิศวกรไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญต่างชาติ ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น และสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและภารกิจของประเทศไทยได้มากขึ้นด้วย อะไหล่ต่างๆ ก็สามารถหาเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นจากการผลิตในประเทศ สำหรับภารกิจที่ ApocalypseReaper ออกแบบมาให้เหมาะสมมากที่สุดได้แก่ภารกิจจู่โจมแนวหน้าการควบคุมพื้นที่และภารกิจป้องกันฐานที่มั่นโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่มีการรบแบบผสม ทั้งบนดินกลางเมืองหรือภูเขาระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนและการลื่นไถลถูกพัฒนาให้เหมาะกับดินภูมิประเทศของไทยโดยเฉพาะ ราคาต่อคันของ ApocalypseReaper สองพันยี่สิบหก คาดการณ์อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ และเป็นการลงทุนที่สำคัญสำหรับเสริมแกร่งให้กับกองทัพไทยในอนาคต สุดท้ายนี้ ApocalypseReaper ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการทหารยุคใหม่ที่มีความล้ำหน้า มีสมรรถนะรอบด้าน และถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ขององค์การรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริงใครที่ติดตามวงการทหาร หรือเป็นแฟนคลับของรถถังรุ่นใหม่ ต้องจับตาดู ApocalypseReaper ให้ดีเพราะนี่อาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสมดุลพลังยุทธศาสตร์ของภูมิภาคในอนาคตก็เป็นได้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Auto Elite ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีทางการทหาร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด